เอิ้นพ่อดังๆ เอิ้นดังๆ <laughs> เอิ้นพ่อดู จ้าอาเด้อ เอีย เอียเด้อ เอียเด้อ เอียแล้ว เอียแล้ว
นางวินิจ ตรีปัญญาอายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นคนหาปลาที่พายเรืออยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยแหละค่ะ คุณวินิจเขายืนยันนะคะว่าคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นเขาเองนั่นแหละ ปกติเขาก็จะพายเรือออกไปวางตะข่ายดักปลา โดยจะล่องเรือไปตามแม่น้ำ เป็นจังหวะที่ตนเนี่ยพายเรือแล้วไปเจอกับวัไปพันกับตะข่ายเขาก็เลย ก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆคดีนี้ทนายคนแรกที่คุณแม่เขาว่าจ้างก็คือทนายกฤษณะถูกไหม
ทนายกฤษณะ
และทีนี้ทนายเดชาก็เหมือนมารับไม้ต่อ
เป็นที่ปรึกษาตอนแรก
ตอนแรกเป็นที่ปรึกษาตอนนี้ก็คือเป็นทนายเต็มตัวของคุณแม่แล้วนะทนายหลักเลยนะคะ
ทนายหลักแล้ว
หลายคนผู้วิพากษ์วิจารณ์กันบอกเอ๊ะทำแบบนี้มันมีอะไรแบบอยู่ใต้โต๊ะปะรับเงินใต้โต๊ะหรือเปล่านะคะเช้าวันนี้ทนายเดชาก็เลยออกมาอัดคลิปวิดีโอแล้วก็โพสต์คลิปนี้ลงในเพจทนายคลายทุกข์นะคะ ซึ่งก็เป็นเพจส่วนตัวของทนายเดชากิติวิทยานันท์
ท่านตอนนั้น จะต้องไปเรียกรับเงินในคดีแตงโม คนที่ด่าบุคคลอื่นโดยปราศจากพยานหลักฐาน
นี่ครับนั่งกินขนมครับกินขนมคนเดียว
ท่านก็ลองคิดดูว่า มันเป็นบาปต่อตัวท่านเองหรือไม่ กลับไปคิดนะครับ แต่ผมไม่ฟ้องร้อง